พื้นฐานของ support นะครับเวลาเล่นเนี่ยเราต้อง
Dire's middle tower is under attack.
move ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะโจมตีเลนไหนแล้วเราก็มารอซ้อนและที่สำคัญครับอย่าเปิดเผยตำแหน่งให้ศัตรูรู้เหมือนตัวเทสนะครับซึ่งผมเนี่ยจะแอบอยู่ข้างป่า ฝ่ายตรงข้ามเวลาที่มา gank ตัวฮัสกาเนี่ยจะไม่รู้ทันทีว่ามี Earthshaker อยู่ด้วยเขาก็จะคำนวณ damage ผิดพลาดเพราะเขาคิดว่ามีแค่ฮัสกากับเทนแค่2คนแต่พอมันมี Fissure ของ Earthshaker กับโทเทมโผล่เข้ามาขัดจังหวะเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยอาจจะเปลี่ยน fight เปลี่ยน turn ไปได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะที่ เทรนเขาก็เดินมา
Radiant's top tower is under attack.
ซ้อนแต่เขาก็จะเดินผ่านหน้า tower ให้ creep ฝ่ายตรงข้ามเห็นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมันเหมือนกับเราเป็น support เราไม่ได้เข้าไปตี creep นะครับเราไม่มีความจำเป็นจะต้องเปิดเผยตำแหน่งให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เลยครับ ในจังหวะนี้นะครับเป็นการอ่าน move map ของทีม Radiant
Dire's middle tower is under attack.
ซึ่ง ทางด้านของ AM แล้วก็ Ember นะครับเรามีหวานอยู่ปีกด้านซ้ายเลยแม่น้ำมาหน่อยนะครับตัว Ember กับ AM เนี่ยเขา
Dire's top tower is under attack.
เก็บป้อม tier 1เสร็จโดยธรรมชาติครับพอได้ป้อม tier 1เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้ามา ฟาร์มป่าแถวนี้ใกล้ๆกับ outpost เราซึ่งถ้าหากว่าเรามา
Dire's top tower has fallen.
set vision รอเนี่ยแล้วเรามี skill ที่พร้อมมีตัวคอยอยู่ใกล้ๆสักหนึ่งคนเนี่ยครับมีโอกาสที่ฆ่าเขาได้แต่จังหวะที่เขา blink มาหา creep farm ครับเขาเห็นตัวผมที่เป็น Earthshaker อยู่แถวนี้ แล้ว
Dire's top tower is under
แล้วก็โดยธรรมชาตินะครับของ AM หรือตัว Favorite Void ตัวที่มันกระโดดได้หรือแม้กระทั่ง Queen เองนะครับถ้าเขาฟาร์ม creep กองนี้เสร็จกองนี้เสร็จครับเขาก็จะต้องกระโดดมา creep กองนี้และสิ่งที่เราอย่าลืมครับคือต้องเช็ค item ของตัวฝ่ายตรงข้ามด้วยอย่าง AM เนี่ยเขามี Manta แล้วก็ cooldown skill blink ของเขานะครับ5วิเดี๋ยวดูจังหวะต่อไปนี้ครับ เขามีโอกาสที่จะ
Radiant's bottom tower is under attack.
blink มาฟาร์ม creep กองนี้สูงครับเพียงแค่เรารอแต่อย่าเพิ่งใช้ Echo ครับให้ใช้แค่โทเทมกับ Fissure รอจังหวะที่เขากด Manta เราค่อย Echo จังหวะที่2ครับใช้ stun ครับ ก็ damage ก็จะเพียงพอต่อการฆ่า
Radiant's bottom tower has fallen.
AM ในจังหวะนี้ สิ่งที่ support จะต้องมีนะครับคือการอ่าน move ของฝ่ายตรงข้ามครับว่าเขาจะทำอะไรเขาจะไปอยู่ตรงไหนเขาจะฟาร์มตรงไหน โดยปกติผู้
Dire's middle tower is under attack.
เล่นมือใหม่ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำเฉพาะสิ่งที่เห็นตรงหน้าแต่เขาจะไม่ move ไปดักรอเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยครับมาดันป้อมเขาก็ถึงจะมากันบ้านแต่เขาไม่ได้อ่านเกมว่าเดี๋ยวอีก10วิเดี๋ยว15วิเนี่ยฝ่ายศัตรูเขาจะมาฟาร์มตรงนี้เขาจะมาดันป้อมตรงนี้แล้วเขาเตรียมพร้อมที่จะเซอร์ไพรส์หรือว่า จะกันบ้านนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูครับในการอ่านเกมอ่าน move